อ่ะ นมกล้วย
ขอบคุณนะ
กินเลยอีกแล้ว จะไปซ้อมอีกแล้วเหรอ
ไม่อยากเสียเวลา ชินแล้ว
งั้น มึงสอนกูหน่อยดิ นะ สอนกูหน่อยนะ
อืม ก็ได้ งั้นเริ่มจากวอร์มก่อนเลย
เอาดิ
เหยียดเท้าไปข้างหน้านะ
อย่างนี้เหรอ
อืม
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ไหวหรอ
เจ็บ
ถึงแล้ว
โอ้ย เออโอ้ย
ไงถึงแล้วถึงแล้ว
เออ
เก่งมาก
โอ้ย
เก่งเหมือนกันนี่
สงสัยกูได้อาจารย์ดีมั้ง
เดี๋ยวกูไปซ้อมต่อแล้วนะ
มึงจะซ้อมต่ออีกเหรอ
อืม
พักบ้างเหอะ เป็นห่วงครับ
อืม ก็ได้พักก็ได้
มึงอย่าลืมนะ ว่ามึงยังมีกูอ่ะ
อืม
ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าคล้าย